กล่าวกันถึงที่มาที่ไปของ บุคคลธรรมดาที่จะลงมาจุติ
เป็นยังไง
สู่ครันของคุณแม่เพราะฉะนั้นวันนี้เรามากันสองคน
จ้ะ ใช่จ้ะ
เอาเลย นัดกันเลย
ยังไง
ใครจะขึ้นก่อน
เอ้า พี่เป็นผู้ชายพี่ก็ต้องขึ้นก่อนสิ
เอาเดี๋ยวทำไมอ่ะ
เอ้าก็ผู้ชายก็ขึ้นก่อนก็ถูกแล้วไง จะให้ผู้หญิงไปขึ้นก่อนได้ไงเนาะแม่เนาะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ ขึ้นเสียงร้องเนี่ยนะ
ก็ใช่ไงพี่คิดอะไรล่ะคิดเนี่ย
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ผู้หญิงก็ขึ้นเสียงก็ได้นี่
ก็ให้พี่แซมขึ้นเลย
ให้พี่ขึ้นนะ ไหวนะ
ไหวอยู่แล้ว
เฮ้ยถ้าพี่ขึ้นได้ไม่ต้องอะไรเชียวนะ
ถ้าหนูกลัวหนูไม่มาไกลถึงจากถึงอยุธยานี่หรอกมาจากชลบุรีเชียวนะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหม อ่ะพี่ขึ้นเลยนะอาจารย์นักดนตรีครับขอดีไมเนอร์เลยนะชั้นเดียวเลย ชั้นเดียว ลุกลำได้นะแม่นะไม่ว่ากันนะเอาเลยตามสบาย โอ้ แดดก็ลมลมก็ตก หกโคนะหกโคพินนกออกจากป่า เที่ยวหากินต่างโบยบิน กลับถิ่นของตน
โจแจ กุกแกกุกกา สองภาษา เซ็งเสียสัก และไม่สบายด้วยกายพี่คนหงุดหงิด เหงา
แม่ไปอาบน้ำ นางเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
จะขาดใจแล้วพ่อคุณเอ้ย
แม่ไปอาบน้ำไม่กายสะอาดเฝ้าถูเฝ้าขัดผิวละเอียดอ่อนเอาแป้งขัดหน้ากะว่าฉันนอนส่องกระจกก่อนสุดจะวิจา
ดูสวยกว่าเก่าและดูสาวกว่าก่อนไม่เนื้อไม่อ่อนยิ้มก็ยังหวานสวยกว่าเมื่อเช้าสาวกว่าเมื่อวานวิผมไหลน้ำมันยิ่งชวนยิ้ม
แม่เตรียมมุกมอนแม่เตรียมมุกมอนก่อนนอนสวดมนต์ละเทวดาช่วยดลกุศลสอดส่องคอยได้ดังคิดสมจิตใจปองให้ได้เงินทองท่วมท้นเททอง
แม่เข้านอนและกราบ ภาวนาคอยองค์พระตลอด พระพรหมลุกไปเปิดหน้าต่าง ลอยทางรับลมเข้าที่บรรทมตามวิธี
จะกล่าวกำเนิด
ยอมกันเลยมั้ง
อย่าไปบอกสิ
ทำไมอ่ะว่าลืมเนื้อไง
เอาว่าต่อเลย จะกล่าวกำเนิดเจ้านาคจะเกิดเป็นคนละมาประติสนเมื่อตอนฟ้าครามเป็นแสงสีรอยอยู่หน้ารางรอยอยู่เก้งกว้างอยู่กลางโนพอ
ลอยเด่นดวงเดียวลอยเดียวดวงเด่นที่เรานั้นเห็นเหมือนดังที่หลอกลอนบางดวงก็แจ้งเหมือนดังแสงย้อนเวียนไว้พอ นรอบดวงพระจันทร์
เที่ยวเมียงเที่ยวมองหาช่องจะเกิดจะเอากำเนิดที่ไหนกันนานที่ไหนกันแน่ พ่อแม่ของฉันลอยเด่นดอนดานและอยู่บนนอ ดอน เอ๊ะ อย่าไปใส่เยอะสิ
ทำไมอะ
เดี๋ยวมันจะหากินไม่ได้ เออเอาเบาๆก็พอ
ลอยเด่นเต็มดวงสีม่วงชี้ชัดดูเหลืองประหลาดเหมือนจะร่วงหล่นเหมือนสายรุ้ง คุณหันลงหัวละยาดน้ำหน้าย้อนละหยดย้อยเป็น
ลอยเด่นเต็มดวงลอยเด่นดวงเดียวโดดเดี่ยวหน้าดวงเด่นละที่เรานั้นเห็นเหมือนเช่นทิ้งพวงเห็นเสียดายจะได้สักดวงวันนี้สีม่วงแสนห่วงใจหาย
เช่นนาง เรื่องลงหุ่นปล่อยตัวเริ่มต้น เป็นผีเป็นตายผู้คามล้ำค่ามารดาทางใด มารดานั้นใจฝันไปทั่วแดน
ฝันว่าดีแหวนฝันว่าดีแหวนสุดแสนประเสริฐสวยหรูงามเลิศราคาเรือนแสนหาในไม่มีทั่วดาวทั่วแดนทั่วดาวทั่วแดนละหาแม้ไม่มี
และฝันว่าได้ใส่เอาไว้นิ้วก้อยแหวนเพชรเม็ดน้อยไม่ลอยไหน แหวนเงา โดยดีว่าตัวเรานี้คงจะมีบุญได้โอบได้อุ้มละกายชุ่มชื่นฉ่ำละแม่ได้ลูกได้คลำพวงอกอบอุ่นแม่แสนรักใจละผัว ทูลจิต พอคนและฉันไม่ได้ จะคุย รู้สึกตัวตื่นลุกขึ้นไขว่คว้าเมฆฟ้าหา ไขว่คว้าเกียคุยแต่หัวตนนอนกรนละมุยเพียพล กระจุยและแกก็เด้งเสียจังตื่นเถิดพี่จ๋าละ มาปลุกโปรดจงรีบลุกนี่มันใกล้สว่างจึงเล่าความฝันให้ผัวนางฟังอย่างนัวแก่